สวัสดีครับ วันนี้ครัวฮิมโต้งขอนำเสนอหูหมูเย็นครับผม เราเตรียมส่วนผสมกันเลยนะครับ ส่วนผสมก็จะมีดังนี้นะครับ หูหมูเลยครับผมที่ขาดไม่ได้นะครับ หูหมูใบใหญ่สี่หู เม็ดพริกไทยดำ รากผักชี เครื่องเทศ กระเทียม ซีอิ๊วขาว ซอสปรุงรสฝาเขียว น้ำมันหอยนะครับผม ซีอิ๊วดำ อันนี้เพิ่มสีนะครับ แล้วแต่ชอบเลยใส่มากใส่น้อยนะครับผม แล้วก็น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ในการที่จะนำมาตุ๋นหูหมูกันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เติมน้ำในหม้อแล้วครับ ประมาณ สองถึงสาม ลิตรนะครับ ก็ให้พอท่วมใบหูหมูของเรานั่นแหละครับ ก็เติมเครื่องเทศลงไปเลยนะครับผม นี่รากผักชีก็ทุบให้มันพอแหลกพอแตกก็พอนะครับ กระเทียมก็ทุบนะครับผม ใส่เม็ดพริกไทย ใส่น้ำตาลมะพร้าวนะครับ ซอสปรุงรสนะอันนี้ก็ใส่ได้ไปเลยนะครับ เนี่ยซีอิ๊วดำเนี่ยก็ใส่เยอะไปก็จะดำนะ ดำมากนะครับ ใส่น้อยมันก็จะไม่ค่อยดำนะ เป็นการเพิ่มสีนะ แต่งสีให้มันดูสวยขึ้นนะครับผม ใส่น้ำมันหอยลงไปนะครับ ก็พวกซอสพวกน้ำมันหอยนี่ก็ประมาณสักอ่าสองช้อนโต๊ะนะครับผม น้ำซุปที่ต้มมันก็จะมีความกลมกล่อมหวานๆเค็มๆนะครับผม นี่แล้วก็นี่ครับประมาณท่วมหูหมูนี่นะครับ ก็ใช้ไฟแรงก่อนนะครับ แล้วก็ปรับเป็นไฟกลางแล้วก็ใส่หูหมูลงไปนะครับผม แต่หูหมูนี่ต้องล้างให้สะอาดนิดนึงนะครับผม ขี้หงขี้หูนี่ต้องปาดแคะออกให้หมดนะครับผม เราจะตุ๋นอย่างนี้นะครับ ตุ๋นไฟ ตุ๋นไฟกลางนะครับ ตุ๋นไปประมาณสองชั่วโมงนะครับผม ไฟแรงเดี๋ยวหูใบหูมันจะแตกนะครับ หนังมันจะแตกไม่สวยนะครับ ก็อย่าใช้ไฟแรง ค่อยๆตุ๋นไปนะครับ น้ำแห้งก็เติมขึ้นนิดนึงได้นะครับ เนี่ยมันก็จะประมาณนี้นะครับ หูหมูมันก็จะอ่อนระทวยอย่างนี้นะครับ กระดูกอ่อนก็กลับดีนะครับ เสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะตักออกมานะครับ หูหมูนี่ก็อย่าปล่อยให้มันเย็นนะครับผม ประมาณอุ่นๆร้อนๆอุ่นๆเนี่ย พอจับได้นะครับ เราก็มาพับม้วนใบหูกันอย่างนี้นะครับ ก็ม้วนใบหูเข้าไปนะครับ ม้วนใบหูสลับกันอย่างนี้นะครับ ม้วนม้วนม้วนให้แน่นนะครับ พลาสติกเราก็ดึงออกไปด้วยนะครับ ไม่ใช่พลาสติกอยู่ในหูหมูนะครับ เออจนได้ครบรอบของหูหมูแล้วก็ม้วนม้วนเข้าไปครับ ม้วนให้แน่นนะครับ เราจะม้วนปิดหัวท้ายด้วยนะครับผม บางทีส่วนไหนที่มันเกินนะ ไม่ค่อยสวยเดี๋ยวเราก็ให้ตัดออกไปตัดออกได้นะครับ ตรงปลายด้านซ้ายด้านขวาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็หมุนไปสักหลายๆรอบหน่อยนะครับ เพื่อให้มันแน่นนะครับ เวลาเราเอาไปใส่ในตู้เย็นนะครับผม หมูหมูมันจะได้เซ็ตตัวนะครับ แล้วก็ออกมาสวยนะครับ เวลาเราหั่น ส่วนเกินก็ตัดทิ้งนะครับผม เนี่ยแต่งให้มันได้ทรงใส่บอกนิดนึงนะครับ แรปปลายด้วยนะ เดี๋ยวเราก็ ม้วนเนี่ยมัดมัดอย่างนี้นะครับให้มันแน่นนะ เหมือนไอ้หมูยอนะครับนี่ก็บีบพยายามบีบดันด้านซ้ายด้านขวาให้เข้าหากัน มันก็จะเป็นแท่งอย่างนี้นะครับ เราก็จะเก็บไว้ในตู้เย็นนะครับแช่ไว้เลยหนึ่งคืนนะครับผม ถ้าช่องฟิตก็จะนานหน่อยได้เก็บไว้นานเลยนะครับ จะกินตอนไหนก็ได้ ผ่านไปแล้วหนึ่งคืนนะครับผมนี่มาเลยมาหั่นหมูกันนะครับนี่ครับเป็นอย่างไร จะออกมาลักษณะอย่างนี้เลยนะครับหูหมูเราม้วนแน่นนะครับมันก็จะออกมาสวย นี่ครับ อันอีกแท่งหนึ่งกินไม่หมดเราก็เอาไปใส่ตู้เย็นได้เหมือนเดิมนะครับแรปเก็บไว้เหมือนเดิม แต่ช่องฟิตก็อยู่โคตรนานเลยนะครับช่องฟิต นี่ครับแกะพลาสติกออกแล้วเราก็มาหั่นนะครับพอคำ ไม่บางมากไม่หนามากนะครับ หลังจากนั้นนะครับผม เดี๋ยวเราก็มา เตรียมน้ำจิ้มกันเลยดีกว่านะครับ ก็พริกแดงนะครับผมพริกแดงจินดานะครับผม เออ ก็ใส่ตามชอบนะครับใครชอบเผ็ดชอบไม่เผ็ดยังไงก็แล้วแต่เลยนะครับ ลองกันได้ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปนะครับ เสร็จแล้วใส่น้ำตาลลงไปนะครับผม อันนี้ก็แล้วแต่ท่านเลยนะครับทำมากทำน้อยนะครับผม น้ำส้มสายชูนะครับ น้ำจิ้มเราเนี่ยมันจะมันจะออกเปรี้ยวนะครับเปรี้ยวหวานนะหวานนิดๆเปรี้ยวนำนะครับเพราะว่าหมูเราเนี่ยมันจะมีความเค็มของมันอยู่นะครับ กับน้ำซอสที่เราต้มตุ๋นไปแล้วนะครับผม นี่มันก็คล้ายๆน้ำจิ้มข้าวขาหมูครับนี่เสร็จแล้วนะครับหมูหมูเย็น เรามาทำดูนะครับ ถ้าถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ